ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์เหมือนเช่นเคยนะครับท่านผู้ฟังจะติดตามผลงานของทิดบ้วนบางประมาได้ในหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์จนกระทั่งถึงวันศุกร์ท่านฟังคลิปเสียงทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าและทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น แปดจุดศูนย์ศูนย์ น รอบหนึ่งและก็ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์ ติดตามรับฟังตามติดทิดบ้วน ตามติดชีวิตและประสบการณ์ทิดบ้วนบางประมามาเล่าให้ฟังนะในวันเสาร์และวันอาทิตย์ในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ท่านติดตามทาง Facebook และ YouTube Facebook ก็สด วันจันทร์กับวันศุกร์หนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะ ก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง นะครับและวันพุธก็หนึ่งทุ่มครึ่งและเราก็พูดคุยกันหนึ่งชั่วโมงส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะท่านสามารถติดตามรายการทิดบ้วนชวนคุยทางช่องเก้าอสมท เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบนะครับนี่ก็คือที่ท่านจะติดตาม ทิดบ้วนบางประมาได้และสำหรับท่านที่ติดตามฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า นะฮะก็ติดตาม ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า วันอาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง และตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองก็จะเป็นการถ่ายทอดออกอากาศ สดในเครือข่ายของอสมททั่วประเทศนะครับนอกจากนั้นแฟน เอ เอ็ม ก็ยังมีให้ฟังอยู่ทางสทรสี่จันทบุรีแล้วก็ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็สวพ พิษณุโลก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับนี่ก็ติดตามได้และวันนี้ทิดบ้วนบางประมาก็มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ
วันนี้จะคุยกับแฟนๆรายการ เกี่ยวกับเรื่องของแหนแดง
สืบเนื่องจากว่าที่ผมได้คุยกับ ท่านผู้ฟังมา ว่า ถ้าเผื่อว่าเราไม่รู้จะทำอะไรในช่วงแล้งนี้ เราก็เปลี่ยน พื้นที่ ให้เป็นโรงงานปุ๋ย และหนึ่งในจำนวนนั้น ก็คือ ชวนให้ พี่น้องทั้งหลายเนี่ยถ้าพอมีน้ำขังอยู่บ้าง เราก็มาเลี้ยงแหนแดงกัน นะครับซึ่ง แหนแดงนั้นก็จัดว่าเป็นปุ๋ยพืชสด นะครับ ซึ่งปกติแหนแดง ที่มันลอยน้ำอยู่เนี่ย มันก็จะมีส่วนที่เราเรียกว่ามีทั้งลำต้น รากใบ นะฮะมีกิ่งแยกออกจากลำต้น นะใบก็เกิดจากการที่มัน เรียกมีกิ่งเรียงสลับกันไป นะครับ ทีนี้ ในแหนแดงนั้นเนี่ย ในใบ มันจะมีโพรงอยู่ ในโพรงใบนะมีสาหร่ายสี น้ำเงินแกมเขียวบางคนเรียกสีเขียวแกมน้ำเงินนั่นแหละนะครับ ตรึงไนโตรเจนจากอากาศได้ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นสารประกอบในรูปของแอมโมเนียม ทำให้แหนแดงนั้น เรียกว่าเป็นปุ๋ยที่ เจริญเติบโตเร็ว แล้วก็มีองค์ประกอบ ของไนโตรเจนเนี่ยสูง นะครับและเมื่อมันสลายตัวมันก็ปลดปล่อยไนโตรเจน แล้วก็ธาตุอาหารอื่นๆออกมานะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นประโยชน์จากแหนแดง นะครับก็พบว่า แหนแดงหลังจากปลูกแล้ว ไถกลบ ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง นะครับ นี่เราก็เคยแนะนำไปแล้วว่า ในนาข้าวแต่ความจริงมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะใช้กับ นาข้าวอย่างเดียวนะฮะ เราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ อื่นๆได้อีกตั้งหลายอย่างแต่ทีนี้วันนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนจะพูดถึงการใช้ประโยชน์อื่นๆนั้น เราลองมา คุยกันถึง ความเป็นมาเกี่ยวกับเรื่องของแหนแดง นะว่ามันมีการศึกษาวิจัยมาอย่างไงและก็ใครเขาเคยทดลองวิจัยกันมาบ้าง นะครับ เรื่องนี้ ท่านดอกเตอร์ศิริลักษณ์แก้วสุรลิขิตนักวิชาการเกษตรชำนาญการ กลุ่มงานวิจัยจุลินทรีย์ดิน กลุ่มวิจัยปฐพีวิทยากองวิจัยพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตรกรมวิชาการเกษตรเธอก็เล่าให้ฟังว่า แหนแดงที่มันขึ้น อยู่ตามธรรมชาติในบ้านเรานะ่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแหนแดงสายพันธุ์ที่ชื่อว่า อะซอลล่า พินนาตา คำว่าอะซอลล่าก็เขียนว่า A Z O L L A นะ P I N เอ็น เอ ที เอ นะฮะ Azolla pinnata ซึ่ง แหนแดงที่เห็นอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยมันจะมีขนาดเล็ก เล็กกว่าแหนแดงสายพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตรพัฒนาขึ้นมา เพื่อให้เกษตรกรนำไปใช้ประโยชน์ ในปัจจุบันเนี่ย ประมาณสิบเท่า ทำให้ขยายพันธุ์ได้ช้ากว่า นะ ทีนี้ แหนแดง ก็มีประวัติการใช้เป็นปุ๋ยพืชสดในนาข้าวมาในหลายประเทศนะครับ เวียดนาม สาธารณรัฐประชาชนจีน ใช้มานานแล้ว กรมวิชาการเกษตรวิจัยค้นคว้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ซึ่ง ได้ร่วมมือกับ อีรีก็คือสถาบันวิจัยข้าวนานาชาติ แล้วก็ส่งเสริมให้มีการใช้แหนแดงเป็นปุ๋ยพืชสด ในนาข้าว นะฮะทั่วไปในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เวียดนามฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียไทยจีน ซึ่ง ในจีนนั้นใช้แหนแดง มากว่าร้อยปีแล้ว เขาก็เริ่มต้นคัดสายพันธุ์นะ ซึ่ง แหนแดงที่มีอยู่มากมายหลายสายพันธุ์เขาก็คัดมาประมาณเจ็ดสายพันธุ์แต่ที่เหมาะ สำหรับประเทศไทยเนี่ย มันก็มีอยู่สองสายพันธุ์ คือสายพันธุ์ที่ชื่อว่าอะซอลล่า พินนาต้า ซึ่งเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมในบ้านเรา แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือ อะซอลล่า ไมโครฟิลล่า อันนี้เป็นสายพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตรนำเข้ามา เพื่อการคัดพันธุ์ นะฮะหลังจาก คัดเลือก ได้สายพันธุ์แหนแดงที่เหมาะ กับประเทศไทยแล้ว เขาก็นำเอาไปปรับปรุงพันธุ์นะ นำไปปรับปรุงพันธุ์ โดยการฉายแสง นะโดยการฉายแสง แล้วก็คัดพันธุ์ที่ ขนาดใหญ่ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็มีความเหมาะสม สามารถทนต่อสภาพแวดล้อมในบ้านเราได้ดีขึ้น นะครับ เมื่อเปรียบเทียบคุณสมบัติกับแหนแดงสายพันธุ์ที่เคยมีอยู่ในบ้านเรา นะก็มี ปกติ ที่มีอยู่มันอาจจะมีคุณสมบัติด้อยกว่าก็คือว่า มันอาจจะตรึงไนโตรเจนได้น้อยกว่าขนาด ต้นก็เรียกว่าเล็กกว่า นะฮะขยายพันธุ์ก็ช้ากว่า จนในที่สุด กรมวิชาการเกษตรก็ได้พัฒนาพันธุ์แล้วก็ ขยายพันธุ์แหนแดงสายพันธุ์ ที่ ชื่อว่าอะซอลล่า ไมโครฟิลล่า มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านก็ลองลบดูสิ สี่สิบสอง ปีแล้วนะ นะแล้วก็รักษาพันธุ์เรื่อยมา แล้วก็เงียบไประยะหนึ่ง นะจนกระทั่งในยุคปัจจุบันนั้นเราพยายามเสาะแสวงหาสิ่งที่มีอยู่ในตามธรรมชาติ นำมาใช้ประโยชน์ นะครับ ก็ จึงเริ่มมีการ ฟื้นฟูเรื่องนี้ เพราะแหนแดงพันธุ์ของกรมวิชาการเกษตรนั้น เนื่องจากว่ากาบใบ บนด้านหลังของแหนแดงมีโพรงใบ แล้วก็มีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน นะครับ สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินอาศัยอยู่ในโพรงใบ ของแหนแดง เมื่อนำมาวิเคราะห์ ก็พบว่ามีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบสูงถึง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าพืช ตระกูลถั่วที่มีอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อหว่านแหนแดงลงไปในนาหนึ่งไร่ จะมีผลผลิตแหนแดง สามพัน กิโลกรัม ก็คือ สาม ตัน เทียบได้กับปุ๋ยยูเรีย เจ็ดถึง สิบ กิโลกรัม ซึ่งอันนี้เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของข้าว นะครับ เพราะฉะนั้นการวิจัยครั้งแรกๆก็ คุณประยูรสวัสดี และก็คณะ ก็ได้วิจัยมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ก็ปรากฏว่า ขยายพันธุ์แหนแดงเป็นพืชสดในนาข้าว หนึ่งชุดหรือสองชุด สามารถเพิ่มผลผลิต ข้าวพอๆกับ ปุ๋ยไนโตรเจน หกถึงสิบสอง กิโลกรัม นี่เวลาเราคุยเราก็ต้องอ้างอิงถึงงานวิจัยนะ แล้วก็จากการทดสอบ ภายใต้โครงการร่วมมือกันกับ อีรีคือสถาบันวิจัยข้าวนานาชาติ ก็ปรากฏว่าแหนแดง เราเลี้ยงแหนแดงแล้วก็ไถกลบ ก่อนปักดำ สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตข้าวได้ เทียบเท่ากับใส่ปุ๋ยยูเรีย สี่จุดแปด กิโลกรัมต่อไร่ และการเลี้ยงแหนแดงหลังปักดำแล้วไถกลบ ก็ได้ผลทำนองเดียวกัน นะฮะ เพราะเพิ่มผลผลิตข้าวเปลือกได้ นะครับ เฉลี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัมต่อไร่ แต่เรื่องผลผลิตนี่ท่านผู้ฟังครับมันก็ไม่ได้อยู่ที่ ปัจจัยใดปัจจัยเดียวมันก็อยู่ที่การ ดูแล อื่นๆด้วย นะฮะ เพราะฉะนั้น การเพาะกล้า เมื่อใส่แหนแดงลงไปในแปลงกล้า หนึ่งถึงสอง วัน จะสามารถลด ระยะกล้าจาก สี่สิบ วัน เหลือ สามสิบ วันเท่านั้น นี่ อันนี้ก็เป็นส่วนที่มีประโยชน์นะฮะ แล้ว ที่อยากจะบอกกล่าวกับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการก็คือว่า หลังจากนั้นเขาก็มาร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทำการ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ นะครับ นะทดลองกับ พืชที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ โดยที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำลังเพาะกล้ากล้วยน้ำว้า จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ส่วนมากต้นกล้าของพืชที่ได้จากเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนั้นจะอ่อนแอในระยะอนุบาล แล้วก็ยังไม่ตอบสนอง ต่อปุ๋ยเคมี นะฮะ เนื่องจากว่าระบบท่อลำเลียงยังไม่สมบูรณ์ ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีลงไปบางครั้งอาจจะทำให้พืช เน่าตายเพราะปุ๋ยเคมีมีความเค็มอยู่จะทำให้เสียเวลาในการ งดใส่ปุ๋ยเขาก็เอา แหนแดงเนี่ยมาใช้ นั้นประมาณยี่สิบวันก็ ใส่แหนแดงผสมลงไปในวัสดุปลูก นะตั้งแต่เริ่มปลูกกล้าเลย นะฮะกล้าที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยนะ ก็แหนแดงสามารถปลดปล่อยไนโตรเจนซึ่งเป็น อ, ออกมาแล้วก็ไม่เป็นปัญหาต่อต้นกล้าพืช แล้วก็ดูดซึมไนโตรเจนเข้าไป ในรากพืชได้ นี่ก็เป็นประโยชน์ในอีกแง่มุมหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาที่ เราเพาะเลี้ยง แหนแดง นะฮะ เราก็สามารถที่จะเอาแหนแดงเนี่ย มาผสมกับ ดินปลูก ก็จะทำให้ต้นไม้เติบโตดี ทีนี้จากการที่ไปทดลอง กับกล้วยน้ำว้า สายพันธุ์ปากช่องห้าสิบ นะที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ สามารถที่จะลด ระยะกล้า จากหกสิบวันเนี่ย เหลือเพียง สี่สิบห้าวัน ก็เป็นการประหยัดเวลา แล้วก็ประหยัดต้นทุนในการดูแลรักษาด้วยใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เป็นผลงานวิจัยอีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับแหนแดง ทีนี้การเพาะเลี้ยงแม่พันธุ์แหนแดงก็ไม่ยาก หลังจากที่ เขา ได้ถ่ายทอด เรื่องของการเลี้ยงแม่พันธุ์แหนแดงให้กลุ่มวิชาการกรมการข้าวไปทดลองเองก็มีเกษตรกรเริ่ม รู้จักแหนแดง แล้วก็เริ่มขอ นะเข้ามาที่กลุ่มวิจัยจุลินทรีย์ดินกันมากขึ้น นะครับ ทางกลุ่มวิจัยก็ได้ให้แม่พันธุ์ไป นะครับเริ่มต้นจากดินนา สิบเซนติเมตร นะฮะดินนาสิบเซนติเมตร เติมปุ๋ยคอกหนึ่งกิโล นะเติมน้ำ ให้สูงจากระดับดินประมาณสิบเซนติเมตร ใส่แหนแดงลงในบ่อ อ่า บ่อแม่พันธุ์แหนแดง ห้าสิบกรัม นะฮะเมื่อพอเลี้ยงแหนแดงจนกระทั่ง เจริญเติบโตเต็มแน่นบ่อ จากนั้นก็ปล่อยน้ำออกจากบ่อ แล้วก็นำไปขยายต่อในที่ต้องการ นะฮะ เพราะฉะนั้นการที่จะเพาะเลี้ยงพี่น้องต้องทำบ่อพ่อแม่พันธุ์ไว้ เนื่องจากว่าแหนแดงมีไนโตรเจนสูงเนื้อเยื่อของแหนแดงค่อนข้างจะอ่อน นะแมลงจะลงทำลายได้ง่ายนะครับนี่ขอย้ำ แมลงจะลงทำงานได้ง่าย ลงทำลายได้ง่ายเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องทำบ่อเลี้ยงแม่พันธุ์ไว้เมื่อเราใส่แหนแดงลงไปในแปลงนา นะมันอาจจะถูกแมลงทำลายเสียหายหมดเราก็ยังมี แม่พันธุ์แหนแดงที่เลี้ยงไว้ในบ่อโดย ไม่ต้องมาขอรับพ่อแม่พันธุ์อยู่บ่อยๆนะ เพราะฉะนั้นการทำบ่อนี่ก็ง่ายๆ ขุดเป็นแอ่ง เตี้ยๆแล้วก็เอา เอาไอ้พลาสติกมา กรุไว้ นะครับก็ได้บ่อตื้นๆแล้วก็ควรจะมีร่มไม้รำไร ถ้าพื้นที่บ่อ ได้สักประมาณห้าตารางเมตรคือกว้างเมตรยาวห้าเมตร ปล่อยแหนแดงลงไปสิบกิโลกรัม นะฮะ สิบถึงสิบห้าวัน มันก็จะ เจริญเติบโต นะเต็มบ่อแล้ว นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเอาไว้ใช้ทำพันธุ์ได้ตลอด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีแม่พันธุ์สิบกิโลเนี่ย ก็เพียงพอ สำหรับพื้นที่ หนึ่งไร่ สำหรับทำนาหนึ่งไร่ ทีนี้ท่านทำกี่ไร่ล่ะ ทำกี่ไร่ก็ต้องเพิ่มจำนวนไป นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นี่ก็เป็นวิธีทำปุ๋ยพืชสดที่ ง่ายๆ นะฮะง่ายๆเลยครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ท่านผู้ฟัง ที่ ยังไม่ได้ทดลองแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไป ตอนแรกแม้ว่าจะยังไม่มี แหนแดง จากกรมวิชาการก็ ไปเอาแหนแดงตามธรรมชาติเนี่ยมาทำใช้ก่อนมันก็ได้ประโยชน์ก่อน แต่ถ้าวันไหนเสาะแสวงหาแหนแดงที่ ผม บอกว่าเป็นสายพันธุ์ นะฮะที่ชื่อว่าไมโครฟิลล่า นะฮะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มี การเจริญเติบโตดีกว่าสายพันธุ์พื้นเมืองที่ชื่อว่าพินนาต้า นะฮะอันนั้นก็ ก็ก็จะได้ ทีนี้ถ้าเผื่อสนใจ ก็ กลุ่มงานวิจัยจุลินทรีย์ดิน กลุ่มวิจัยปฐพีวิทยากองวิจัยพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตรกรมวิชาการเกษตรมันชื่อมันยาวนะ เอาเป็นว่า โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า สอง สาม นะครับ ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า สอง สาม เนี่ยครับท่านผู้ฟัง ท่าน ลองทำเลย ฟังทิดบ้วนบางประมาแล้วอย่ารอช้า ลงมือทำนะฮะอันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง กับการเพาะปลูกของท่าน ส่วนมากเราก็เน้นไปที่ พูดกันถึงนาข้าวแต่ความจริง มันไม่จำเป็นเฉพาะนาข้าว ถ้าเป็นผมผมก็เลี้ยงไว้ แล้วพอได้มาตักออกมา เราก็กองไว้แล้วเราก็เอามาผสมกับดินปลูกเพาะกล้าพืชผัก ผลไม้ต่างๆนะฮะเหมือนที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างกรณีของ อ่าต้นกล้าที่ เกิดจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะฮะอย่างกล้วยอันนั้นก็เป็นงานวิจัยที่รองรับความเชื่ออันนี้ นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับนี่ก็คือแหนแดงซึ่ง มีประโยชน์มาก นะ งั้นถ้าเผื่อว่าบางคนกำลังทดท้อห่อเหี่ยวไอ้โควิดก็มาไม่รู้จะทำอะไรดี เอาเลยไปหาพลาสติกมาสักผืนหนึ่ง ปูพื้นเข้าไป นะฮะ แล้วก็ ตั้งขอบขึ้นมานิดหนึ่ง แล้วก็เลี้ยงแหนแดงเลย นะครับ อ้าวแล้วก็คิดแล้วอย่าทำช้า คิดได้เดี๋ยวนี้ลงมือไม่ต้องไปนั่งรอของกรมวิชาการเกษตรก่อนตอนแรกเอาพันธุ์พื้นเมืองที่มีอยู่ในบ้านเรามาใช้ก่อนไปตักมา ตามคูคลองหนองบึง นะฮะ แต่ว่าถ้าได้พันธุ์สายพันธุ์ที่ต้นมันใหญ่มันก็จะยิ่งดีนะฮะให้ผลผลิตสูง ปริมาณปุ๋ยไนโตรเจนก็จะได้เยอะเราก็ประหยัดการใช้ปุ๋ยเคมีไปแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าชีวิตนี้จะใช้แต่แหนแดงอย่างเดียวมันไม่ได้ มันก็ต้องมีปุ๋ยเคมีร่วมด้วย นะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนเสริมไปนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ก็ขอฝากท่านผู้ฟังว่า เมื่อท่านได้ฟังแล้ว ท่านมีความคิดความเห็นเป็นประการใดมีคำถามอะไรไหมที่อยากจะถามเพิ่มเติม หรือท่านจะแนะนำรายการว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรอยากให้ทิดบ้วนบางประมาคุยเรื่องอะไรและมีปัญหาอะไรนะครับ ท่านสามารถที่จะฝากข้อความส่งรูปส่งภาพ นะฮะ ปัญหาต่างๆรวมทั้งภาพที่จะนำมาโชว์กันเนี่ยนะครับ โดยใช้ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด แปด หนึ่ง นะครับขอย้ำว่ากรุณาฝากเป็น ข้อความไลน์ไว้นะจะสะดวกที่สุดนะพยายามหลีกเลี่ยงการโทรนะครับเนื่องจากว่าบางครั้ง ทีมงานของเราก็มีภารกิจอาจจะรับโทรศัพท์ของท่านไม่ได้ตลอดเวลาขอความกรุณาว่าส่งไลน์ไว้ดีที่สุดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพที่จะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็บอกต่อๆไปยังญาติสนิทมิตรสหายถ้าหากว่าท่านเห็นว่าสิ่งนี้มีคุณค่าควรค่าแก่การที่จะช่วยกันเผยแพร่กันต่อไปในวงกว้างนะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมาสี่สิบปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน